สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพยาบาลอุ้มอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พยาบาลอุ้มจะมาพูดถึงรายได้ของอาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะเน่ รายได้ของตัวแทนประกันชีวิตนั้นมาจากอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ อาชีพของตัวแทนเนี่ยเป็นอาชีพที่มอบความคุ้มครองให้กับลูกค้า และมอบสวัสดิการดีๆให้กับลูกค้า นั่นหมายถึงการมอบเงินล้านเป็นมรดกเงินล้านให้กับคุณลูกค้าค่ะ งานรายได้ทั้งหมดที่เราได้มานะคะ มีด้วยกัน 3 ช่องทางก็คือ 1. ค่าคอมมิชชั่นค่ะเพื่อนๆ ค่าคอมมิชชั่นจากเบี้ยที่เราเก็บจริงนะคะ ในปีแรกจะมี ทั้งหมด 25% 30% 40% ขึ้นอยู่กับแบบประกันที่เราขายได้ค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทประกันนั้นๆด้วยนะคะ 2. ค่าคอมมิชชั่นจากเบี้ยปีต่อค่ะ เบี้ยปีต่อคืออะไร คุณลูกค้าที่ทำสัญญากับเราต่อเนื่องก็คือปีที่ 1 เราได้ค่าคอมมิชชั่นไป 25% แล้ว ปีที่ 2 ถ้าลูกค้ายังชำระเงิน หรือชำระเบี้ยต่อ ก็นั่นคือเป็นเบี้ยปีต่อ และก็นำมาซึ่งรายได้ของตัวแทนประกันชีวิตค่ะ เบี้ยปีต่อ หรือค่าคอมมิชชั่นที่ได้จากเบี้ยปีต่อนั้นน่ะอาจจะได้ไม่มากเท่ากับเบี้ยปีที่1นะคะ ซึ่งจะลดหลั่นกันไปแล้วแต่เพดานของแต่ละบริษัทค่ะ แต่ถ้าเรามีวินัยในการทำงานนะคะ เราขยันนะคะ เราก็จะได้ เงินก้อนเล็กๆเนี่ยจากเบี้ยปีต่อเนี่ยเป็นเงินก้อนโตได้นะคะ 3. ได้จากค่าโบนัสค่ะ รายได้จากโบนัสที่บริษัทประกันมอบให้กับตัวแทนนะคะ มีทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน เพื่อนๆเห็นไหมคะ แต่ละบริษัทเนี่ยเราจะได้รับโบนัสมาประมาณปีละ1ครั้ง ซึ่งปริมาณเงินเนี่ย หรือจำนวนเงินเนี่ยขึ้นอยู่กับผลตอบแทนของแต่ละบริษัทถูกต้องไหมคะ แต่สำหรับธุรกิจประกันชีวิตขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวแทนค่ะ เราจะมอบโบนัสให้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน 4 ครั้งแรกเนี่ยมาจาก ไตรมาสค่ะ ก็คือ 3 เดือนแรกก็คือนับเป็น 1 ไตรมาสนะคะ ถ้าเกิดเราเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 3 เช่น มกราถึงมีนาคม เราสามารถทำรายได้ได้ตามเป้าหมายตามจำนวนเปอร์เซ็นต์เขาก็จะให้เป็นคูณเป็นจำนวนเงินโบนัสในแต่ละไตรมาสค่ะ ซึ่งนับแล้วก็คือ 1 ปีเราจะได้ทั้งหมด 4 ครั้ง และครั้งที่ 5 เราจะเป็นโบนัสรายปี โดยคำนวณจาก ผลงานทั้งหมดตั้งแต่เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 12 ให้อีก 1 ครั้งนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ รายได้ของเราไม่น้อยเลยนะ แล้วอย่างนี้สนใจมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตด้วยกันไหมคะ หากสนใจนะคะ สอบถามมาได้ในกล่องข้อความได้เลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เพียงพอเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ